อันนี้มีเด็กมาตกปลาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองถาม นเซ่แคว นี่ก็
แค่เยอะเลย
อ๋อ น้องเขาบอกน้องเขามาตกปลาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ปลามายังไม่นาน ขยันนะ ดูดิดูกระติ๊ดเดียว ระวังตกน้ำนะ นี่ก็ ยังนะครับถามเด็กว่าได้ยัง นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้น้องเขานั่งตกตรงนี้นะ อีเลชินออกไปไหน เดี๋ยวให้เขานั่งตกตรงนี้นะทุกคนเพราะว่า ตรงเนี้ยมันปลอดภัยด้วยดอกไม้ลูกดอกไม้ลูก
ที่น้ำวนคนไหล
เดินขึ้นมาลูกอย่า
น้ำวน
เดี๋ยวหนูหล่นเดี๋ยวหนูหล่น เพราะถ้าหนูหล่นไปนี่หาไม่เจอนะพี่แฟรงค์บอกก่อนดูน้ำแบบเนี้ยมันกว้างนะทุกคนในกล้องเนี้ยไม่กว้างนะ ในภาพจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันกว้างมาก เอาง่ายๆดีกว่าถนน4 เลนนะทุกคน นะครับ บรรยากาศ เป็นไร
ตะขาบพี่
ตะขาบ
ใช่
ไหน
แต่มันเริ่มเลย
ไหน
เมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมาในน้ำ
น้องหลงบอกน้องหลงเจอตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ตกใจหมด มันโผล่ขึ้นมาวุ้
ตะขาบมันว่ายน้ำไม่เป็นหรอกมันก็จม อะไร ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตะขาบ ไม่ใช่ลูก
อย่าง
กล้วยได้ยังไง ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะทุกคน ทุกคนครับวันนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมฝนตกทั้งวันเลยนะออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยที่ท้องอยู่เนี่ยคือเขานอนอยู่บ้านนิ่งๆไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาอยากจะมาตกปลามากๆเพราะว่าเมื่อวานนะเขาเห็นป้าคนนั้นตกปลานะครับเขาก็เลยอยากมาตกปลานะวันนี้เนี่ย ผมก็เลยพา เขาเรียกว่าอะไรนะ พาคนท้องมาด้วยแล้วก็น้องดอกไม้มาด้วยแล้วก็มีน้องหลงนะน้องหลงไปตกปลานะนี่นะครับวันนี้ สวัสดีค่ะอย่าง
สวัสดีค่ะ
ก็เดินมากันก็ตัวเปียกเลยนะจริงๆก็อยากให้นอนพักผ่อนแต่เขาเองก็อยากมาตกปลานะทุกคนดูวันนี้เขาก็เตรียมร่มเตรียมอะไรมาพร้อมเลยนะครับเนี่ยเดินเลยแคว เขาจะไปตกปลานะอ่ะ เคลื่อนเลยเดี๋ยวน้องดอกไม้เถื่อนี้ไปนะ ละทุกคนครับยังไงก็จริงๆผมเองก็จะให้ดูสภาพอากาศนิดหนึ่งนะเพราะว่าฝนมันตกหนักมากๆแล้วตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะเขาเองเหมือนแบบว่าชอบที่จะตกปลามากๆเลยทุกคนเดินมาก็ตัวเปียกนะ ถ้าเขาอยากมาตกปลามันเป็นความสุขเขาเราก็จะ ไม่ห้ามนะทุกคนถือว่าเขาอยู่บ้านเขาเครียดเขาอยากมาตกปลาเราก็พามานะ และน้ำเนี่ยขึ้นเยอะ มากๆทุกคนตอนนี้ คือแบบว่าจากเมื่อวานเนี่ยสวยๆเนี่ยตอนนี้บรรยากาศเนี่ย <laughs> มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะตอนนี้ก็ผมเองก็เปียกเหมือนกันเดินมาขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาตกปลากันว่าเขาเนี่ยอยากตกปลาอะไรกันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมว่านะน้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ยไม่แน่อาจจะได้หรือว่าไม่ได้ก็ช่างมันนะมันเป็นความสุขของเขาที่เขาอยากจะมาตกปลาแล้วก็ผมให้พี่ FC ตั้งชื่อกันหลายคนเนี่ยมีบางท่านก็ให้ตั้งชื่อแบบหลายคนมากนะให้ตั้งชื่อแบบเกสรบ้างตั้งชื่อแบบมะลิบ้างตั้งชื่อแบบดาวเรืองบ้างโอ้โหเป็นแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลยทุกคนประมาณนี้เพราะว่าเห็นน้องดอกไม้ในชื่อน้องดอกไม้เขาก็เลยอยากจะตั้งชื่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยแบบนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยยังนึกไม่ทันเลยนะครับว่าเราจะตั้งชื่ออะไรเขาดีนะอะเอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเขาตกปลากันดีกว่านะเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศรอบๆแล้วก็ให้พี่ FC ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศ ว่าน้ำมันขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปทุกคน นี่ทุกคนวันนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับ นี่จากเมื่อวานนี้ทุกคนจำได้ไหมตรงเนี้ยมันสวยมากเลยนะครับและวันนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นฝนตก แล้วก็น้ำมันขึ้นเยอะมากๆเนี่ยถึงใต้สะพานเนี่ยดูเขาดิ นี่ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆเลยนะ นี่วันนี้มีน้องหลงด้วย แล้วก็มีน้องดอกไม้ด้วยนะเพราะว่าฝนตกหนักจริงๆเมื่อเช้าอ่ะน้องไม่สามารถเดินทางไปเรียนได้นะครับ ก็เลยเผอิญ คนท้องเนี่ยเขาอยากมาตกปลาน้องดอกไม้ก็อยากมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะถามความรู้สึกว่า มาทำอะไร มาทำอะไรจ๊ะ
ตกปลา
มาตกปลาหรือมาถือเหยื่อเนี่ยเหยื่อคืออะไร เป็น
ให้เดือน
ไส้เดือนใช่ไหมโอเค
คนแหละที่ไม่กินแกไปหลังเป็นต้น
อะไรนะ
แก
แพ
แค่ได้ยังไง
อันนี้ไม่ได้มีแค่เรานะมีชาวบ้านเขาก็มาตกปลาด้วยนะทุกคนเห็นปะ นู่นชาวบ้านเขาก็มาตกปลาด้วยนะครับ แล้วน้ำเนี่ยมันขึ้นเยอะมาก เหยื่อที่เราใช้ก็คือไส้เดือนนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถนั่งได้นะเอ๊ะ ไปเรียนโลกให้รุ่นเนี่ย
เรียนบอก
ผมจะพาเขาไปตกปลาตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่สามารถนั่งได้นะน้องหลงทักทายพี่ FC ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเรียนเหรอเดี๋ยวผมจะพาเขาไปอันนี้ก็ขอบคุณเสื้อพี่ๆ FC นะส่งมาจากหนองคายนะเขาก็ได้ใส่กันแล้วนะครับทุกคนนี่ เป็นเสื้อจากพี่ FC นะ เขาอยู่บ้านไม่ได้เราก็ต้องพามาทุกคน ให้เขาได้เดินออกกำลังกายนะเขาจะได้คลอดง่าย
นั่งเลยตามที่ไม่รู้
ๆไม่เอาตรงนี้น้ำมันแรง เอาตรงที่เขาได้นั่งได้ด้วย ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราให้เขากับน้องดอกไม้เนี่ยกางร่มไปนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตากฝนไปไม่เป็นไรนะทุกคน นี่ทุกคนดูน้ำน่ากลัวมากเลยนะครับ เห็นปะ คืออันตรายมากๆเลยนะเด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยไม่สมควรที่จะมาเล่นนะ ผมบอกไว้ก่อนคือแบบ ถ้าคือหล่นลงไปเนี่ยเราไม่สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ น้ำแรงมากแล้วก็น้ำสีแบบเนี้ยหาตัวยากด้วย ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่เมื่อวานเนี่ยน้ำยังไม่ถึงนี่เลยนะ วันนี้ถึงละ และตอนนี้ฝนก็ตก จริงๆผมคนนึงนะพอเวลาฝนตกอ่ะชอบนอนมากๆเลยนะครับแต่ทีเนี้ยเขาเป็นคนขี้ร้อนนะ เขาอยากจะมาตกปลาเขาอยากจะเดินเหินนะเปียกหมดเลย บากยออานะแคมป์นะครับไปดอกไม้ลูก ไปตามพี่เข้าไป
แม่คืออะไร
เป็นแคมปิ้งลูก อันนี้ขนาดฝนตกนะดูน้องหลงไปนู่นละ เดินระวังระวังนะดอกไม้ดอกไม้หนูเดินทางนี้ลูกลูกอย่าเดินใกล้ๆน้ำนะ
แม่
แต่บรรยากาศตรงนี้มันก็
ป้ายอะไรด้วย ป้ายอะไรด้วย
สวยนะครับ แม้กระทั่งฝนตกอะไรนะ
มีป้ายอะไร
บอกให้นอนอยู่บ้านก็ไม่นอนอยากตามพี่เข้ามาอีก เป็นไง
ชโย
สนุก สนุก น้องๆเนี่ยสนุกนะแต่ผมเนี่ยไม่สนุกด้วยเลยอยากนอนมากกว่านะทุกคน กินข้าวยังเรากินข้าวยัง
ข้าแล้ว
อร่อยไหมวันนี้
อร่อย
อร่อย เป็นไงนอนกับพี่เขาดีไหม
ดี
ดีโอเคน้องหลงไปไหนก็ไม่รู้นู่นละ เดี๋ยวผมจะหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นที่ที่ดีที่สุดให้เขานั่งนะทุกคน เพราะว่าผมไม่อยากจะให้เขายืน บ่อยๆน่ากลัวมากเลย เห็นปะ น่ากลัวมากนะเพราะว่าน้ำมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็น้ำมันขุ่นด้วยประเด็นอะ ทุกคนดูแบบเนี้ยเวลาเนี้ย3 โมงเย็นแล้วนะครับ3 โมงแล้วนะแต่ว่าฝนมันตกแบบเนี้ยทั้งวันเลยอะ แล้วเขาเองก็อยากมาตกปลาด้วย นะน้อง ดูน้องหลง น้องหลงนู่นละ ให้เขาถือร่มคนละอันนะส่วนผมก็เดี๋ยวหลบๆซ่อนๆใต้ต้นไม้นะทุกคน น่าจะมีปลานะ เพราะเมื่อวานนะเห็นป้าคนนั้นเข้ามาตก ก็ได้อยู่นะครับ นั่นก็แควได้ต่อพะล่ะ
ใช่หรอ
เฮ้ยเหรอเขาบอกเขาจะตกปลาข้างหน้าเนี่ย มีร่องรอยคนมาตกปลาด้วยมาขุดไส้เดือนกันเนี่ย ดอกไม้ลูกเดินข้างๆนะอย่าเดินใกล้น้ำนะจ๊ะ
น่าเยอะกว่า
ฮะ
น่าเยอะกว่า
หยา
น่าเยอะ
น่ายื้ออุบะ โอ้น้ำแม่งไหลแรงจัดเลยอะ อ๋อวันนี้น้องดอกไม้เป็นคนถือเหยื่อใช่ไหม ลงได้ป่ะ
ไม่ได้
ยังใช่ไหม ให้เขายืนตกปลาก่อนนะ เอ๊ะระวังระวังนะ อ๋อนั่นก็มาแล้ววะเนี่ย
ฮะ
นั่นก็มาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมัด ให้เหมือนคล้ายๆโฟมนะ ให้เหมือนคล้ายๆโฟมเขาจะได้รู้ว่าพอเวลาปลามันกินอ่ะ มันจะเป็นยังไง ฝนมันตกตลอดเลยนะทุกคน
เก็บตัวนะ
อะไรนะ
ให้เกียร์
โอเคลูกวางไว้วางไว้
โยให้ไปเนาะ
เขาบอกว่าเหมือน น่าจะมีปลาเยอะนะผมว่าก็น่าจะมีปลานะทุกคนเพราะว่าน้ำมันขุ่นแบบนี้ ก็มันก็อยากยืนตากฝนอยากตากอะไรก็ ผมก็ไม่รู้นะชวนเขากลับเขาก็ไม่กลับ เขาบอกเขาอยากตกปลาเขาชอบ น้องหลงมีวิแววที่ปลาจะดึงบ้างไหม
ไม่มี
ยังเลยใช่ไหม มี
น้ำมัน
คนมาตกปลาเยอะเลยนี่ว่ะ
นิ่ง
ข้างล่างก็มีคนมาตกปลานี่หลง ใครมาตกปลาวะ
ไม่รู้ ลูกมะพร้าวลูกเริ่ม
มีเหรอมีเด็กมาตกปลาด้วย นู่นข้างล่างนู่นก็มีเด็กมาตกปลานะ นี่
ไปที่ตกปลามันน้ำมันนิ่ง
มีเด็กมาตกปลาด้วย
ระวังเดินลงไปตก
เดี๋ยวเขาเฮ้เลย ผมจะให้เขาไปตกปลาข้างล่างนู่นนะที่มีต้นไม้ต้นใหญ่ทุกคนเพราะว่ามันมีร่มให้เขาได้นั่งสะดวกสบายด้วยนะครับ เรียกคุยแล้วนะพะล่ะ เดี๋ยวให้เขาไปตกข้างล่างนะครับ ดอกไม้เดินระวังนะลูก เหมือน
ไม่ให้เจอพ่อคุณ
เขาบอกมีคนมาปักเบ็ดด้วย แล้ว ถ้าไปข้างล่างมันจะดีนะทุกคนเพราะว่าใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นมันกันฝนด้วยนะครับ อันนี้เขาอยากจะออกมานะทุกคนเพราะว่าเขาบอกกับผมไว้ตั้งแต่เช้าแล้วว่าถ้าฝนเนี่ยตกน้อยๆเนี่ยเขาจะไปตกปลานะให้ไปขุดเหยื่อไปทำเบ็ดให้เขาหน่อยผมก็ได้ยืมเบ็ดแม่ผมมานะ อันนี้มีเด็กมาตกปลาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองถาม เนเซ่แคว นี่ก็ อ๋อ น้องเขาบอกน้องเขามาตกปลาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ปลามายังไม่นาน ขยับนะ ดูดิดูกระติ๊ดเดียว ระวังตกน้ำนะ นี่ก็ ยังนะครับถามเด็กว่าได้ยัง นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้น้องเขานั่งตกตรงนี้นะ อีเลชินออกไปไหน เดี๋ยวให้เขานั่งตกตรงนี้นะทุกคนเพราะว่า ตรงเนี้ยมันปลอดภัยด้วยดอกไม้ลูกดอกไม้ลูก
ที่น้ำวนโคตรแรง
เดินขึ้นมาลูกอย่า
น้ำวน
เดี๋ยวหนูหล่นเดี๋ยวหนูหล่น
โอ้โห
เพราะถ้าหนูหล่นไปนี่หาไม่เจอนะพี่แฟรงค์บอกก่อนดูน้ำแบบเนี้ยมันกว้างนะทุกคนในกล้องเนี่ยไม่กว้างนะ ในภาพจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันกว้างมาก เอาง่ายๆดีกว่าถนน4 เลนนะทุกคน นะครับ บรรยากาศ เป็นไร
ตะขาบพี่
ตะขาบ
ใช่
ไหน
แต่มันเริ่มเลย
ไหน
เมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมาในน้ำ
น้องหลงบอกน้องหลงเจอตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ตกใจหมด มันโผล่ขึ้นมาปุ๊บ
ตะขาบมันว่ายน้ำไม่เป็นหรอกมันก็จม
เดี๋ยวว่ามันแล้ว
โอ้ยได้กิ่งไม้เบ้อเร่อเลยดูน้องหลงไว้หัวเราะ ดอกไม้ลูกจะไปอยู่ตรงนั้น มีปลาตอดบ้างหรือเปล่า
น้ำแดงจัง
มันเป็นน้ำวนนะครับตรงเนี้ย เหมือนน้องๆเขาจะมาปากเบ็ดกันนะเนี่ย โอ้แล้วก็มีล้อรถด้วยไม่รู้ว่า ล้อรถของบริษัทไหนนะฮะลอยมาด้วยเนี่ย
ยากแล้ว
อันนี้มันเป็นความสุขเขานะทุกคน ขนาดฝนตกเราก็ต้องมา ชอบไหมดอกไม้ลูก
ค่ะ
ทำไมหนูไม่นอนอยู่บ้านล่ะคะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ <laughs> อ่ะถ้าเป็นความสุขน้องก็เอาแต่ว่าเป็นความสุข
ได้จะตายเลย
อะไรนะ จะได้ปลาไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ได้หรอกไหม
ไม่ได้หรอกมั้ง
พี่สุดยอด
เดี๋ยวผมจะให้เขาเนี่ยตกปลาจนกว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับนะดอกไม้เอาร่มลงได้ลูกโอ้โหได้นี่ว่าได้กิ่งไม้เนี่ย ได้กิ่งไม้ ติดแล้ว
เด็กเขาติดแล้ว
เด็กเขาติดแล้วเขาดึงได้ป่ะนะ แล้วเขานี่เหรอ
เด็กผมก็ติดดิ
ฮะ
เด็กผมก็ติด
เบ็ดเองก็ติด
ไป
ทำไงดีอะน้องหลง
บอกเขา
ออกยัง
ไม่ก็ตกตรงนี้
เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า
เด็กผม
ให้ดูบรรยากาศนะทุกคน นี่
มันตรงไม่ได้เลยหรอก น้องไม่มีเลย น้องไม่มีเลย
ดอกไม้อย่าเล่นลูกอย่าเล่นร่มลูกวางไว้วางไว้เดี๋ยวร่มหัก นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ทำอะไรจ๊ะ เราทำอะไร
มดกัด
มดกัดก็ไปนั่งกับพี่หลงดิ นี่ก็มีน้องมาปักเบ็ดนะใกล้ๆเลย นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับ ในวันที่ฝนตกหนักนะทุกคน เมื่อเช้านี้ตกหนักมากๆอ่ะน้ำมันถึงแบบขึ้นไวแบบเนี้ย เหมือนเขาจะได้วิทย์ปลาแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน นึกคุยหญ้ามันก็นี่
หา
นึกคุยหญ้า
อืม
ผมถามเขาเขาวิทย์ปลาแล้วเขาบอกว่าใช่ ดอกไม้นั่งนิ่งๆลูกเราอ่ะเดี๋ยวฝนนี่
น้อยพูด น้อยพูดนะ แม่ ไม่ได้ฟังเลย
ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะทุกคนเขาอยากมาก็ตามใจเขาหน่อย นี่นะครับ ผมเนี่ยตามใจเขาทุกอย่างนะ แม้กระทั่งฝนตกฝนอะไรเขาอยากมาก็ต้องพามา ดีแล้วครับทุกคนเขาจะได้ไม่เครียดนะ เขามาแบบนี้เขาชอบผมก็
มาเล็กนี่
ยินดีนะครับ เขามีความสุขผมก็มีความสุขนะครับ อย่างน้อยเขาได้มาตกปลา แสดงว่าเมื่อวานเขาเจอป้าคนนั้นที่ตกปลาแน่ๆ
อืม
เขาก็เลยอยากมาวันเนี้ย ก็เลยไปยืมเบ็ดแม่มา2 คันนะ วันนี้ฝนตกหนักจริงทุกคนช่วงเช้าไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
อืม
นี่ช่วง3 โมงเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
น้องดอกไม้ก็เป็นคนถือเหยื่อนะให้อยู่บ้านก็ไม่อยู่นะ ถ้าพี่ FC ท่านไหนนะทุกคนนะครับ ที่แบบว่ามีเสื้อผ้าเด็กหรือว่าหลานเหลินที่ไม่ได้ใช้นะเล็กๆอะทุกคน ถ้าจะเอาไปทิ้งอะไรแบบเนี้ยที่ยังใช้ได้นะทุกคนสามารถส่งมาให้น้องคนท้องได้เลยนะครับหรือว่าเสื้อผ้าเท่าน้องดอกไม้นะ ส่งมาให้ได้เลยนะทุกคน สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามานะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจะเป็นรองเท้าหรือว่าอะไรที่ไม่ใช้แล้วนะครับ สามารถเอาบริจาคได้นะ เพราะว่าเขาเองก็จะได้ไปใช้ประโยชน์เสื้อผ้านะทุกคน ดีกว่าพี่ๆ FC หลายๆท่านเอาเสื้อผ้าเก่าๆไปทิ้งนะครับอย่างน้อยเอาไม้เขาใส่ก็ยังดีกว่าเลอะใช่ไหม เราอย่าไปเดินข้างน้ำบ่อย หัวก็เปียกโซกด้วยนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเขาอยากกลับตอนไหนนะทุกคน ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาว เดี๋ยวถ้าเขาอยากกลับหรือว่าเขาเอ่ยปากอยากกลับเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะพาเขากลับนะเพราะว่ามันนั่งตากฝนแบบนี้ไม่ไหวทุกคน ถึงว่ามันจะเป็นฝนตก ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่มันก็ตกมาตลอดอ่ะ เดี๋ยวเขาจะป่วยไม่สบายเอานะน้องหลงระวังเด้อ น้ำแรงมากทุกคน
ที่พัก
พี่ชู
อืม
เขาบอกว่าฝน น้ำแรงมากเลยอะ ไม่รู้เขาจะได้ปลาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน มันเป็นความสุขเขานะครับ
ดูดิ
เดี๋ยวผมว่า ผมไปยืนกลางร่มให้เขาดีไหมทุกคนเพราะฝนมันตก ผมไปยืนกลางร่มให้เขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวน้องไม่อยู่ในร่มลูก โอ้โหมดเยอะจังเลย เห็นไหมลูกมดเยอะ มดเยอะมดเยอะ โอ้มดเต็มเลย เดี๋ยวล้างขาก่อนมดเยอะมาก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะลูก เออมดเยอะ มดเยอะมาก มดอย่างเยอะเลย โอ้โหมดเยอะมากทุกคน บอกเลย มดเยอะจริงๆฮะเขาเปลี่ยนที่ละ มดเยอะมาก
ไม่
ยืนกลางร่มไม่ค่อยด้วย อะไร ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตะขาบ ไม่ใช่ลูก กล้วยใหญ่จริง มดเยอะมากทุกคน บอกเลยว่ามดเยอะจริงกัดผมแสบขาหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาอยากกลับตอนไหนนะ นี่พาเขามาแบบ ชิลๆนะสำหรับเขานี่ชิลมากเลยนะผมยังไม่ชิลเลยเดี๋ยวผมต้องลงไปล้างขาก่อนทุกคนคือมดมันเยอะจริงกัดขาผมแสบหมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
ได้ใช่ป่ะ
เดี๋ยว
你这一鸟不丢了吗？
ฮะ
你这一鸟不丢了？
ตะกี้มั้ง ทุกคน เขาบอกว่าเขาเริ่มเบื่อแล้ว เขาเริ่มเบื่อแล้วเขาอยากกลับแล้วดีมาก อยากกลับผมพากลับได้นะ หลงไปยัง ฝนก็ตกด้วย
เลย
ฮะ
ลงพยากลับก็อยากกลับ
อะไรนะ
ลงพยากลับก็กลับเลย
ใช่อารมณ์เขาอยากกลับก็กลับเลยนะทุกคนดู ไป กีโตกีเขาบอกเขาอยากกลับนะ
ที่เสียปะ ที่เสีย
เขาบอกเขาจะล้างก่อน เขาอยากกลับแล้ว โอเคเขาอยากกลับก็ดีมาก ได้ค่ะมา
ให้ปลากินเลย โยนไว้หมดเลย
เออโยนไส้เดือนไปให้ปลากินให้หมด ดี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  ดีดี
มีแรงแล้ว
โอเค
ปลาอิ่มเลยนะเนี่ย
เอาไส้เดือนไปให้ปลากินให้หมด
สิบกว่านะ
ไม่ได้ปลาสักตัวนะ ผมก็หวังอ๋อผมก็ไม่ได้หวังนะทุกคนว่าจะได้ปลาแหละแต่มันเป็นความสุขเขานะ ที่เขาอยากมาตกปลา กินแล้วหมอ อีนักดื้อเขาบอกเขาอยากกลับแล้ว โอเคกลับก็กลับ ไปดอกไม้ลูกเดิน นี่น้องๆปักเบ็ดกันไว้เลยแต่ละคันแต่ละคันนี่นู่นก็
บางเดือนมันน่าจะได้เรื่องกว่านี้
ปักเบ็ด ถ้าปักเบ็ดนี่ถ้าใช้เวลาหน่อยได้กินแน่นอน
อันนี้คือ ก็วันที่
เขาอยากกลับแล้วนะทุกคน
มานี่เลย
เขาอยากกลับเราก็ไม่ห้ามนะเพราะว่ามันก็ดีด้วยจะได้ไม่โดนฝน เด็กมาหาปลาเลยดูกิ่งไม้ลอยมาเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยนะ ฝนตกแฉะมาก เขาเองก็อยากมาอ้าว
อ่ะ
รองเท้าหลุดเหรอ
หมดกัด หมดกัดอ่ะ
หมดกัด เขาอยากกลับแล้วนะ เขาอยากกลับก็พากลับ นี่นะทุกคนเขาไม่รู้นะว่าที่บ้านผมเนี่ยพอเวลาฝนตกหนักแบบเนี้ยในเขื่อนอ่ะจะมีพวกปลาตัวเล็กเนี่ยไหลลงมานะทุกคนใครได้ดูคลิปผมเมื่อปีที่แล้วไหมที่ผมไปจับปลาได้เป็นกระสอบเลยอ่ะเนี่ยเขายังไม่รู้นะถ้าเขารู้เนี่ยผมว่าเขาอยากไปแน่นอน เพราะเป็นปลาตัวเล็กไหลมาจากแอ่งน้ำอ่ะมันไม่ได้ลึกนะขาน้ำถึงประมาณแบบข้อขาเนี่ยทุกคน น้ำถึงประมาณข้อขานะครับ
ผมเคยไปแล้วพี่
เคยใช่น้องหลงเคยไปแล้ว ดูดิเรามาเมื่อกี้ ทุกคนเห็นว่าเรามาเมื่อกี้ตรงถนนตรงเนี้ยน้ำยังไม่ล้นเลยตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นละ ฝนก็ตกนะเดี๋ยวกลับไป ต้องให้น้องดอกไม้เนี่ยอาบน้ำแล้วก็สระหัวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไม่สบายเป็นหวัดเอานะ เป็นไรดอกไม้เป็นไรลูก
เชื่อเปียก
เสื้อเปียกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำสระผมนะ ก็บอกแล้วให้อยู่บ้าน ที่หลังมาอีกไหม
บ้า
มาอีก น้องดอกไม้บอกที่หลังก็มาอีก ดู ฝนตกทั้งวันอะ
ก้อนหินเป็น
ดูบรรยากาศสวยมาก อะไรนะ โอเคไปกลับดีกว่า ก่อนที่ฝนมันจะตกหนักกว่านี้ เอาละครับทุกคน คลิปนี้ก็แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะ ตามใจ คนท้องเขา1 วันนะฮะไม่ใช่1 วันเราตามใจตลอดเลยเขาอยากไปไหนเมื่อวานเขาอยากมาเดินเล่นเขาอยากมาดูน้ำก็พามานะวันนี้เขาคิดอะไรก็ไม่รู้ช่วงเช้าเขาบอกเขาอยากมาตกปลานะเพราะฝนตกหนัก มาไม่ได้ก็เลยมาพาเขามาตอนบ่ายนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยอยู่แล้วแบบ ไม่พาเขาไปนู่นไปนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็น้องหลงน้องดอกไม้แล้วก็ คนท้องแล้วก็น้องแฟรงค์นะครับต้องลาพี่ๆไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ